นะครับมีศัตรูที่เป็นตัวแมลงที่อยู่ในในตัวผักบุ้งเองเนี่ยเขาจะเป็นพวกเพลี้ยแล้วก็หนอนในแปลงน้ำคือในแปลงน้ำมันจะมีหนอน เพราะฉะนั้นเกษตรกรเนี่ยก็จะเลือกวิธีการที่จะต้องใช้กำจัดพวกเนี้ยถ้าเขาปลูกผักบุ้งเป็นปริมาณเยอะๆเขาจะต้องมีการกำจัดพวกหนอนเหล่านี้หนอนเหล่านี้มันจะเป็นอะไรที่เป็นอันตรายกับพวกพืชผักพืชผลทางการเกษตรเพราะฉะนั้นเกษตรกรเขาจะเลือกใช้ตัวกลุ่มมาลาไทออนกับตัว ไดโครวอสนะครับไดโครวอสตัวนี้ถ้าเราทานเยอะๆหรือไม่ได้ทำความสะอาดเวลาเราทำที่บ้านเราต้องทานอาหารให้มันแบบปลอดภัยใช่ไหมเราจะต้องทำยังไงเราจะต้องรู้ว่าถ้าเกิดเราทานพวกยาฆ่าแมลงหรือสารตกค้างเหล่านี้มันจะทำให้เราเนี่ยมีอาการวิงเวียนศีรษะปวดหัวนะครับและอาจจะอาเจียนได้เพราะฉะนั้นล้างผักบุ้งให้สะอาดเป็นเรื่องที่สำคัญมากวิธีการล้างผักบุ้งต้องทำยังไงแช่ด้วยน้ำเกลือนะครับหรือน้ำสะอาดอย่างน้อย สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วทุกครั้งอย่าลืมลวกก่อนบริโภคการทานผักบุ้งสดใช่ว่าจะดีถ้าล้างไม่ดีนั่นคือการที่เราอาจจะรับสารตกค้างอย่างเต็มรูปแบบนะครับทานผักให้ปลอดภัยนะครับอย่าแต่อย่าทานผักให้เป็นภัย เคล็ดลับดีๆจากฟาร์มผักบ้านดอนม่วงครับ